โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายจัดแถลงข่าวผ่านระบบซูม โครงการประกวด สาม โครงการเนื่องในวันคุ้มครองโลก ณ อาคาร หนึ่งร้อย ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ศูนย์อบรมเยาวชนแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีทอดผ้าป่า ราชันปัทภีราชินีที่ดิน เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้า ปี วัดพระธรรมกายซีแอตเทิล ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายคิลานเภสัชออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom และ Facebook Live ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Boon News วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าว Boon News ทางช่อง จี บี เอ็น รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางเว็บไซต์ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม หรือทาง Facebook Boon News ที วี ค่ะวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เราจะเริ่มต้นกันที่ข่าวของโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายค่ะ ได้จัดการแถลงข่าวผ่านระบบซูม เกี่ยวกับโครงการประกวด สาม โครงการเนื่องในวันคุ้มครองโลก ณ ห้องเกียรติยศชั้น สาม สำนักพระปริยัติธรรม อาคาร หนึ่งร้อย ปี คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยภายในงานแถลงข่าวผ่านระบบซูมครั้งนี้ พระมหาดอกเตอร์สุธรรม สุรัตโน ปริญญาธรรม เก้า ประโยค ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม เมตตาเป็นประธานสงฆ์ นอกจากนี้พระอาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการประกวดทั้ง สาม โครงการ ได้มาชี้แจงถึงรายละเอียดของโครงการ โดยโครงการประกวดโครงการแรกคือโครงการปริศนาคำทายพุทธสถาน ศูนย์กลางธรรมกาย และสุภาษิตคำพังเพยไทย วันคุ้มครองโลกโดยแบ่งออกเป็น สาม ระดับ คือระดับประถมศึกษาตอนต้น ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับประถมศึกษาตอนปลาย คือตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก และมัธยมตอนต้น ตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สาม ซึ่งเปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขัน ระหว่างวันที่ สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ห้า เมษายน จัดโดยกองธรรม ส่วนโครงการประกวดโครงการที่สอง ได้แก่โครงการประกวดสุนทรพจน์ สาม ภาษา ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น ในหัวข้อการสร้างสันติภาพโลก เริ่มต้นที่ตัวเรา โดยผู้เข้าประกวดจะเป็นนักเรียนและนักศึกษาในระดับชั้น มัธยมศึกษาตอนปลาย และอุดมศึกษา ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จัดโดยกองพัฒนาภาษาต่างประเทศ เปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขัน ระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบ เมษายน และโครงการประกวดโครงการที่สาม โครงการประกวดการอ่านทำนองเสนาะ คำกลอนสอนใจ โคลงสี่สุภาพ จากหนังสือสุนทรพ่อ ประพันธ์โดยตะวันธรรม โดยแบ่งออกเป็นสองระดับคือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดโดยกองวิชาพื้นฐานและพุทธศาสตร์ เปิดรับสมัครผู้เข้าแข่งขันระหว่างวันที่ สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ห้า เมษายนนี้ โดยทั้ง สาม โครงการจะมีการประกวดรอบแรกผ่านระบบซูม และจะประกาศผลการแข่งขันรอบแรก เพื่อประกวดรอบชิงชนะเลิศ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ เนื่องในวันคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นการประกวดผ่านระบบซูมเช่นเดียวกันค่ะ
โรงเรียนปริยธรรมวัดพระธรรมกายได้เล็งเห็น สิ่งสำคัญในการที่จะช่วยคุ้มครองโลกก็คือธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้จัดโครงการขึ้นมาสามโครงการ เพื่อจะได้ปลูกฝังให้เยาวชน ให้ชาวโลก ได้กลับมาหวนระลึก ถึงสันติสุข ที่เกิดสันติภาพที่เกิดจากสันติสุขภายใน จึงได้จัดโครงการประกวดสุนทรพจน์สามภาษา คือภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ทำไมจึงใช้สามภาษานี้ เพราะว่าสามภาษานี้เป็นสามภาษาที่สหประชาชาติ กำหนดไว้เป็นภาษาสากลของโลกที่ชาวโลกส่วนใหญ่ได้ใช้กัน เมื่อเราประกวดสามภาษาทำให้ ภาษาที่เราได้สื่อสารออกไปไปถึงชาวโลกได้ทุกส่วน ของโลกได้เข้าใจกัน ว่าโลกนี้ต้องได้รับการคุ้มครองจากธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการหยุดใจให้สงบ ให้บริสุทธิ์ใจ ให้ทำใจให้ผ่องใส ให้มีศีลให้มีธรรมคุ้มครองโลก โครงการที่สองก็เป็นโครงการประกวดคำกรสุนทรพ่อ นะครับนะเป็นการ กล่าวทำนองเสนาะ ซึ่งคำกรสุนทรพ่อเป็นคำกรที่ หลวงพ่อท่านได้ประพันธ์ไว้โดยนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กลั่นออกมาเป็นคำกรที่ง่าย อ่านแล้วเข้าใจ แล้วก็เพื่อเป็นการปลูกฝังเยาวชนให้เข้าใจธรรมะผ่านคำกรนี้จึงมีการประกวดแข่งขันกัน ให้เยาวชนได้อ่าน คำกรนี้แข่งขันกันแล้วก็มีทุนการศึกษาให้ทุกๆโครงการ และโครงการงานที่สามก็เป็นโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับ คำทายปริศนาเกี่ยวกับพุทธสถาน และก็ศูนย์กลางพระธรรมกายโลกคือวัดพระธรรมกายนี้ เพื่อจะให้ โลกนั้นได้หันกลับมาดูสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หันกลับมาดูกิจกรรมต่างๆของชาวพุทธที่จะน้อมนำใจให้สะอาดให้สงบให้สว่างให้บริสุทธิ์ด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นนี่สามโครงการนี้จึงเกิดขึ้น โรงเรียนวัฒนธรรมวัดพระธรรมกายจึงได้จัดโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่ง แม้จะเป็นส่วนเล็กๆแต่คิดว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในจิตใจของพวกเราทุกคนในชาวโลกและวัตถุประสงค์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเพื่อที่จะได้บรรลุเป้าหมายห้าล้านซูมทั่วโลก โครงการนี้จึงจัดแข่งขันกันผ่านซูมนะปริยัติออนซูม เพื่อจะให้ทุกคนได้เข้ามาอยู่ในซูม แล้วก็จะได้มาร่วมกิจกรรมกันนะในวันนั้นให้ครบห้าล้านซูมทั่วโลก อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษาทั้งท่านผู้ปกครองทุกท่าน ได้มาร่วมกันสนับสนุนโครงการนี้โดยการส่งบุตรหลานส่งนักเรียนนักศึกษาเข้ามาร่วมโครงการนี้แล้วก็ขอเชิญนักเรียนทุกคน ได้มีส่วนร่วมกิจกรรมอันดีนี้แล้วก็ได้การพัฒนาตัวเองแล้วก็ได้ทุนการศึกษา กลับไปแล้วก็ได้ประกาศใบประกาศนียบัตรสำหรับนักเรียนครูอาจารย์ที่เข้าโครงการนี้ทุกๆท่าน ขอเจริญพร
ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับศูนย์อบรมเยาวชนแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งได้จัดพิธีทอดผ้าป่าราชันปัทภีราชินีที่ดินในโอกาสครบรอบ ห้า ปีค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาศูนย์อบรมเยาวชนแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าราชันปัทภีราชินีที่ดินเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้า ปีศูนย์อบรมเยาวชนแม่แตงโดยภายในงานมีสาธุชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นพี่น้องคนไทยใหญ่ซึ่งเมื่อประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้วท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนทุกท่านอาราธนาศีลห้าและปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้อัญเชิญผ้าไตรมาวางไว้บนแท่นหน้าท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์พร้อมกับถ่ายภาพหมู่ร่วมกันจากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าซื้อที่ดินศูนย์อบรมเยาวชนแม่แตงโดยเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายคือนายแพทย์บัญชากัลยาณมิตรสงบปัญญาตรง นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมโดยเจ้าภาพกล่าวคำถวายคืออาจารย์พวงทองลักษณะพิรักษ์และกัลยาณมิตรชัญญาพัฒน์กาญจนารันส่วนพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยยานพาหนะโดยเจ้าภาพนำกล่าวคือกัลยาณมิตรพันธิวาแต้มลึกและกัลยาณมิตรวาสนา พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน เจ้าภาพประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรกิตสมิทธรัตนสิริทรัพย์ และกัลยาณมิตรกาบจันทร์สุวรรณะ ด้านกัลยาณมิตรธันวลัย มหาวนานำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะประธานได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์และในโอกาสนี้ตัวแทนคณะสงฆ์ได้เทศนาธรรมถึงอานิสงส์ของบุญที่ได้ร่วมกันประกอบพิธีในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านของธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะได้จัดพิธีทอดพระป่าสามัคคีถวายยานพาหนะเพื่อใช้ในงานพระพุทธศาสนาครั้งที่สองค่ะณธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีสาธุชนจำนวนหลายท่านได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดพระป่าสามัคคีถวายยานพาหนะเพื่อใช้ในงานพระพุทธศาสนาครั้งที่สองโดยภายในงานพระอาจารย์นครคุณโรจโนประธานสงฆ์ธุดงคสถานชัยบาดาลได้นำทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาและจิตใจให้ผ่องใสก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยกัลยาณมิตรเดือนเพ็ญผาวันดีกัลยาณมิตรหนูแดงตุ้มทองได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าถวายยานพาหนะเพื่อใช้ในงานพระพุทธศาสนาครั้งที่สองโดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใสก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าโดยกัลยาณมิตรอัญชลีพรหมโคตรกัลยาณมิตรประพินวิทย์เสนีวงศ์ณอยุธยาเป็นประธานทอดผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าพร้อมทั้งน้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้ทุกท่านได้รับชมประมวลภาพงานบุญเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมเพื่อเป็นการทบทวนบุญจากนั้นพระอาจารย์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเรื่องอานิสงส์ของการทำทานถูกเนื้อนาบุญสำหรับธุดงคสถานชัยบาดาลได้สร้างขึ้นเพื่อรองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกรวมทั้งเป็นสถานที่ในการจัดอบรมเยาวชนให้เป็นคนเก่งและเป็นคนดีเป็นสถานที่รองรับการสร้างความดีของสาธุชนและยังเป็นสถานที่อบรมพระภิกษุสามเณรซึ่งสาธุชนที่มาร่วมงานบุญทอดผ้าป่าในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาค่ะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายร่วมสัมมนาการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีสนามหลวงออนไลน์เพื่อส่งเสริมการศึกษาของพระภิกษุสามเณรในยุคดิจิทัลค่ะ ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระมหาดรสุธรรม สุรัตโน ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ได้เข้าร่วมสัมมนาการพัฒนารูปแบบ การจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม แผนกบาลีสนามหลวงออนไลน์ เพื่อส่งเสริมการศึกษาของพระภิกษุสามเณรในยุคดิจิทัล ซึ่งจัดโดยหลักสูตรปริญญาเอกพุทธบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิร่วมงาน อาทิ พระเดชพระคุณ พระธรรมราชานุวัตร เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม กรุงเทพมหานคร พระอุดมสิทธินายก รองศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดบางอ้อยช้าง รองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี พระครูโอภาสนนทกิจ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดจันทร์ เจ้าคณะอำเภอบางกรวย นนทบุรี พระปริยัติธาดา วัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหาร รองศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์สมศักดิ์ บุญปู่ รองคณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นต้น โดยพระมหาดรสุธรรม สุรัตโนกล่าวในการสัมมนาว่า วัดพระธรรมกายได้จัดให้มีการสอนบาลีออนไลน์ผ่านระบบซูม เป็นการเรียนแบบสื่อสารสองทาง ผู้สอนกับผู้เรียนสามารถตอบโต้สอบถามได้ในขณะเรียน ถือเป็นก้าวสำคัญในการจัดการเรียนการสอนในยุคการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ทีมงานชวนบวชจากศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ค่ะ ได้ลงพื้นที่เพื่อเชิญชวนนักเรียนชายในจังหวัดอุตรดิตถ์มาร่วมบวชเรียนบาลีณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาคุณครูเรวัตเอกาจากศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ได้ลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนน้องๆนักเรียนชายที่กำลังจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เข้าร่วมบวชเรียนพระบาลีณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ณ โรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดโดยกิจกรรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารการศึกษา คณะครูและนักเรียนเป็นอย่างดี ซึ่งทางโรงเรียนได้สนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก็เพื่อให้นักเรียนได้สมาทานศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ และมีความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้ยังเป็นไปเพื่อให้นักเรียนได้มีระเบียบวินัย มีสมาธิในการเรียน และใช้ช่วงเวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราไปติดตามสถิติ สิบ อันดับของการสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร ทั้งในระดับประเทศและในเขตกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ไปติดตามกันนะคะว่าวันนี้มีจังหวัดใดแล้วก็นครหลวงใดบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับ หนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ สอง จังหวัดนครพนม อันดับ สาม จังหวัดสุรินทร์ อันดับ สี่ จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับ ห้า จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ หก จังหวัดสระบุรี อันดับ เจ็ด จังหวัดเลย อันดับ แปด จังหวัดมหาสารคาม อันดับ เก้า จังหวัดอ่างทอง และอันดับ สิบ จังหวัดร้อยเอ็ด ส่วน สิบ อันดับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ อันดับ หนึ่ง นครหลวง สิบสี่ อันดับ สอง นครหลวง หนึ่ง อันดับ สาม นครหลวง เจ็ด อันดับ สี่ นครหลวง แปด อันดับ ห้า นครหลวง หก อันดับ หก นครหลวง สี่ อันดับ เจ็ด นครหลวง สิบเจ็ด อันดับ แปด นครหลวง ห้า อันดับ เก้า นครหลวง เก้า และอันดับ สิบ นครหลวง สิบหก และในช่วง World News ค่ะ คุณสุชาดาระยะอินก็ได้รวบรวมภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยค่ะ โดยในวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายเซียเติลประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายคิลานเภสัชออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom และ Facebook Live ค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรรัตนาสุขยิ้มน้อย และครอบครัว กัลยาณมิตรสุภาวดี กัลยาณมิตรทอมเดวิส กัลยาณมิตรอาริยาผุดผาและครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรสมรัตน์ เจียนวัฒกะและครอบครัว กัลยาณมิตรสมคิดแก้วประสิทธิ์ และครอบครัว กัลยาณมิตรริชาร์ดไกรเซอร์ และกัลยาณมิตรวิไลโพสเทน พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานและสาธุชน ก็ได้น้อมนำคิลานเภสัชถวายแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งได้ร่วมกันตักบาตรเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ส่วนพระมหาบุญส่งปรมัชโย ได้แสดงพระธรรมเทศนาออนไลน์ ผ่านระบบซูม เรื่องความสำคัญของวิชาธรรมกาย และให้คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายเซียเติลได้รับฟัง และนำไปปรับใช้ในการสร้างบารมี เช่นเดียวกับวัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยภายในภาคเช้า ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์ กัลยาณมิตรสมบัติ วงศ์เกษมสิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะประธานก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยประธานกล่าวคือ กัลยาณมิตรสุนันท์ กัลยาณมิตรสมบัติ วงศ์เกษมสิริ และในโอกาสนี้ทุกท่านได้รับฟังธรรม เรื่อง ประวัติการเผยแผ่วิชาธรรมกายในต่างแดน เริ่มแรกในทวีปยุโรป จากพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจีย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาธุชนผู้ร่วมเผยแผ่วิชาธรรมกายในประเทศสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน คุณผู้ชมคะ วันนี้เราได้เห็นการร่วมพิธีกรรมนะคะ แบบออนไลน์ ซึ่งเป็นการปรับตัวในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และได้เห็นการทำบุญของชาวพุทธในต่างแดน นับได้ว่าเป็นภาพที่น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ และในช่วงนี้ World News หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ และขอเรียนเชิญชาวพุทธและกัลยาณมิตร วัดและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั้งในและต่างประเทศทั่วโลกค่ะ ร่วมพิธีถวายสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัดออนไลน์ครั้งแรกของโลก แด่คณะสงฆ์สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม โดยเริ่มเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถติดตามรับชมได้ที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม และในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ ก็ฝากเน้นย้ำถึงพระภิกษุสามเณรและผู้มีบุญที่มาร่วมกิจกรรมที่วัดและศูนย์ทั้งในและต่างประเทศค่ะ ขอความกรุณาทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดช่วงกิจกรรม และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าว Boon News ทางช่อง จี บี เอ็น รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางเว็บไซต์ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม หรือทาง Facebook Boon News ที วี ค่ะ วันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สุขามัตตยตาโลเก เคารพรักและบำรุงบิดามารดานำมาซึ่งความสุขค่ะ วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ